นะครับวันนี้เราบุกที่จังหวัดหนองคายนะครับ มาบ้าน ที่จังหวัดหนองคายเนาะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงนะครับ ที่จังหวัดหนองคายบ้านแม่เขาจะเขย่าหลังคาเมทัลชีทได้ขนาดไหนเดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับ วันนี้เรา ส่งวันนี้เป็นเจ้าสุดท้ายเนาะเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะข้ามสปปลาวกันอีกนะครับ อีกสองคันรถโอเคนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเราด้วยนะครับสวัสดีครับ เอฟ ซี พี่โอ๊ตทุกคนนะครับเราบุกที่หนองคายนะครับ ติดตั้งกันเสร็จนะครับ ชุดนี้สี่คูณสี่นะครับสี่คูณสี่เบสสิบห้ากลางสิบสองนะครับผม power พันวัตต์คูณพันวัตต์สองตัวนะครับแล้วก็ pre-cross บลูทูธได้อีกหนึ่งตัวนะครับตอนนี้ยังไม่ได้แต่ง เรื่อง Mixer ลงไปนะครับผม ครับผมเดี๋ยวเรามาฟังเสียงไกลๆกันนะครับตัวนี้นะครับ ชุดนี้นะครับ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับย้ำลูกค้านะครับไม่ต้องโอนเงินก่อนนะครับฟังเสียงหน้าบ้านแล้วค่อยจ่ายเงินกันนะครับ บริษัทเราจะไม่มีการมัดจำไม่มีการโอนก่อนล่วงหน้านะครับเก็บเงินหน้าบ้านอย่างเดียวครับดูของก่อนนะครับจะได้สบายใจทั้งคนซื้อและก็คนขายนะครับผมเดี๋ยวไปดูนะครับว่าชุด สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทมีอะไรบ้างนะครับ
ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอสวมเลสพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตาให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย พี่น้องแล้วหนึ่งไล่
ตัวนี้จะได้เบส สิบห้า BV นะครับสี่ใบนะครับ เสียงกลางนะครับตัวนี้หัวจรวดนะครับอีกสี่ใบครับผมงานสวยๆนะครับดูนะครับงานสวยๆนะครับตัวนี้ด้านหลังจะเป็น Speakon หมดนะครับลูกค้า นะครับ งาน Speakon ทุกตัวนะครับ เราจะได้ power นะครับสองตัวนะครับ power พันคูณพันนะครับสองตัวนะครับลูกค้าแล้วก็จะมี pre-cross หนึ่งตัวนะครับตัวนี้เราแถม rack ให้เลยนะครับตัวนี้นะครับอ่าเสียงถูกใจนะครับน้องสุดใจนะโอเคครับผมแม่เป็นคนสั่งให้เลยเนาะครับผมถูกใจแม่ก็ใช้ได้แล้วนะครับตัวนี้อยู่อ่าหนองคายเนาะแม่เนาะ อ่าโอเคถ้าใครอยู่แถวแถวหนองคายอยากฟังเสียงนะครับเข้ามาหาที่บ้านได้เลยนะแม่เนาะอยู่กลางทุ่งนาเลยครับผมโอเค โอเคขอบคุณมากครับยังไงโทรเข้ามานะครับก่อนเมษาศูนย์เก้าสามหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดหกแปดสี่ขอบคุณครับ ได้ครับ
โชคดีเด้อเจ้าแฟนเก่าผู้สาวของอาย หักกันหลายๆในวันที่เจ้าแต่งดองเหมาะสมกันคัก ไทยบ้านพา กันสายองอายเหตุได้แค่จอบซอง น้องนั้นบ่ได้ เชิญลืมโลดเด้อเจ้าฮักเฮาที่เคยพลำพลอดหอยหักที่เคยได้ กอดเมื่อนี้อายกอดบ่ถึง เสียงจากเฮือนงานเขาว่าหอมแก้มกันเบิ่งสดเหล่าเบิดจนกายเคิง เจ็บถึงหัวใจบักอายมีแห้งเด้อเจ้า ไปเป็นเมียเขามือนี้ มือสั่นวันดีเขาสิเอาเศร้าลงลุม เฮ็ดหยังบ่ได้ ห้องให้ฟุ่มไฟ มา